ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมชีวะอีกแล้วนะครับผม กับเกม Sausage Man นะครับ พับ จี ไส้กรอกนั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมา เล่นในโหมด โดดร่มนะฮะ เป็นเกาะสายรุ้งนะผม เดี๋ยวมีทีมงานมาด้วยนะครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับ เอาแบบชานเมืองแล้วกันนะ มันจะได้ไม่เดือดมาก คุณคิดว่าไง
สบายสบาย
ตรงนี้นะ ลงเลยแล้วกัน
แต่เมื่อกี้ที่ผมโซโล่ก็ค่อนข้างผิดหวังอยู่นะ
ทำไมหรือ
ผมโดน ผมโดนหุ่นยนต์ไล่ยิงผม
โดนรวบโดนหุ่นยนต์รวบเหรอ
สู้เขาไม่ จริง เออผมยิงมันตั้งนาน
แบบ แบบที่ผมเคยโดนนั่นเหรอ
มันไม่ มันไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยแล้วมันก็หันกลับมายิงผมบึ้ม
แบบที่ผม <laughs> แบบที่ผมเคยโดนนั่นเหรอ
แต่ตามเมื่อ ตามเมื่อคืนไงผมก็โดนมังกรพ่นไฟผมยิงมันตั้งนานแม่งไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย
ก็
แล้วมันก็ ใส่ผมอย่างโหดร้าย
ค่อนข้างน่าเศร้านะ
แน่นอน ไม่มีแต่ลูกซองฟาด
นั่นน่ะสิ แต่ผมได้
ลูกซองเต็ม
แต่ผมได้ปืน ผมจำชื่อปืนไม่ได้ ผมเรียกแต่ เอ็ม พี ห้า นะ
ยู เอ็ม พี หรือ
เออ นั่นแหละ มัน มันก็คือ เอ็ม พี ห้า ป่าวะ อันเดียวกันนะ
ไม่ใช่
ฮะ
คนละคนละยี่ห้อกันเลย
ใช่เหรอ
เออ
มันเหมือน เอ็ม พี ห้า เลยนะ หน้าตาเนี่ย
มันปืนคนละยี่ห้อกันพ่อหนุ่ม
เหรอ โอเค เฮ้ย ใครปาไฟวะ เฮ้ย
ผมเองแหละ ผมทำ quest
เหมือนผมโดนยิงนะ บินมาจากบนฟ้าอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
เลี่ยงดีครับ ล่วงไอสัตว์ เอามัน เอามัน อุ้มมันเลยไหม เอ้า คุณ
นี่
คุณดันสอยมันซะได้ ผมว่าจะแกล้งมันสักหน่อย
ยังไม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอ มันตายเองเหรอ
กดออกมั้ง
ผมว่าจะแกล้งมันสักหน่อยนะ
สงสัยสงสัยเซ็งเซ็งกดออกแม่งเลย
เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งจะลงมาเบี้ยง เฮ้ย นางฟ้าได้แล้ว คุณลงล่างหรือ
อืมยังไม่ได้ลงไป
เฮ้ย red zone ว่ะ red zone red zone
หลบในบ้านดี
เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว
โอ้แม่งข้างหูเลย
อะไรนะ
มันระเบิดข้างหัวผมเลย
red zone เหรอ
เออ ตกใจหมด ผมค่อนข้างตื่นเต้นนะเมื่อกี้
<laughs> เสียงมันก็
มันใกล้ผม
เสียงมันก็ค่อนข้างดุดันนะ
มันอยู่
เนี่ย เสียงคุณยิงใคร
อันนี้ผมอันนี้ผม
ผมลงล่างแล้วกันนะ
โอเค
ผมค่อนข้างชื่นชอบไอ้ใบพัดคุณนะ มัน มันค่อนข้างที่จะดู
มันดูไฮ
มันค่อนข้างที่จะดูคมมากๆนะ
มันดูไฮโซดีนะ
มันดูคมดีนะ ดูคมดีนะ
ดูเหมือนคนเติมเงินมา
ใช่ อะไรต่อยๆอะไรเนี่ย ยิงเลยเนี่ย โอ้ย
มีศพบ่ะที่ว่า
มันน่าจะมีคนแถวนี้นะ
จะดูจากของที่มันมีน่าจะเป็น ศพบอทนะ
ค่อนข้าง เกลือนะ ค่อนข้างมีแต่ขยะนะ
น่าจะศพบอท
เนี่ย โอ้ย สมอนี่ผมไม่ต้องการมันก็เก็บให้ผมนะ ผมคงต้องไปปิดการเก็บมันแล้วนะนะ คนคน บอท ล่วงไปครับ ล่วงไป มีคนอีก หรือเปล่า หลัง
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อยู่ไหน อยู่ไหน เจอยัง
เฮ้ยทำไมมันน็อกอ่ะมันไม่ตายเลยนะเนี่ยมันแค่น็อกเฉยๆหรือเปล่า
อยู่ไหน
ไอ้ไอ้
อยู่ไหน
มันร่วงไปแล้ว
ล่วงแล้วเหรอ
เออเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
เครื่อง วี
ไม่ใช่มันวิ่งแม่เพื่อนมันชุบนะ
ไม่ไม่มันตายแล้ว
โอเค งั้นก็ let's go
หวังว่าคงไม่มีใครมาหลอยยิงผมนะ
นี่ไง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหนล่ะ
มึงมัน
แตกไป บอทหรือเปล่า บอทแน่นอน ใครถึงก่อนก็
โอ้โห
คนนั้นนะนะ
จัดการเลยสบายมาก
เฮ้ย ชุดนี้ยูนิคอร์น
คนคนชีวะ
อยู่ไหนอะ พอเจอแล้ว
เอาแล้วผมโยนไปไหนวะเนี่ยโอ้โลนโลนลาน
เฮ้ย อยู่ไหนวะ มันยิงผมอยู่ไหนวะ เอ้า ดาว
ชีวะ
ดาว ยิงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นดู
เอ้า ไอ้เมิร์ด
อยู่ข้างหน้า
โอ้
เช่เช่เช่
เมื่อคืนผมซัดจนถึงตีสามอะนะ ค่อนข้างปวดก้านคอเล็กน้อย โอ้ คุณเห็นเปล่า ไอ้เหี้ย ยังเกลือ เค ไม่มีปืนกลเลย
คุณสนใจทอมมี่ไหมล่ะ
คืออะไร อะไรคือทอมมี่วะ
ไอ้ปืนกระสุนฟ้า
อ๋อ ไม่เป็นไรผมมียูซี่แล้ว
นี่
คุณสนใจเห็ดขยายร่างเปล่า
ไม่วุ้ย
<laughs> เผื่อมันจะช่วยให้คุณ แบบว่ายังไงล่ะ กระชุ่มกระชวยขึ้นหน่อย
มันเข้าบ้านค่อนข้างยากนะ
ไม่ได้ค่อนข้างยาก มันเข้าไม่ได้เลยแหละ <laughs> ยกเว้นที่เป็นแบบโดมใหญ่ๆนะ คุณข้ามไปก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย
มี มีคนบิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บอท บอท บอท
อ้าวล่วงแล้วอ่ะ
ร่วงร่วง ก็แค่
โอ้ย
มันก็แค่บอทกระโปงกระโปงนะ คุณสนใจขึ้นเรือเปล่า
ไม่นะ
ฮะ
คุณจะขึ้นนะ
คุณจะไปแล้วเหรอ
ได้ได้ได้ครับผม ได้ได้ครับ
ถ้า ถ้ากลัวตายก็จะได้ไม่ต้องไปไง
ไม่เคยกลัววุ้ย
ต้องมีคนแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่มีว่ะ
โล่งใช่
เรือนเรือน
เฮ้ย นี่ไง
นี่เลยวะ ไอ้การ์ดอะการ์ด skill
ทำไมหรือ
ผมก็ค่อนข้างต้องการมัน
เฮ้ย คน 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 เอ็ด คุณเห็นเปล่า นี่นี่ เฮ้ย โอ้โห เลือดผม เกือบหมดเลยว่ะ
เฮ้ย คุณใช้ดินจาในนางฟ้า
ฮะ
โอเคผมเห็นทรงผมคุณแล้วผมก็พอจะรู้
เห็นมันเปล่า
อย่างผมคนสอยปั๊มยาอยู่
มันมาแล้ว มันบินมาแล้ววะ
ไม่ดีหรอกมันเดินเลยแหละ
เออ มันเดินขึ้นมาเนี่ย มันบินแล้วมันบินแล้ว
ดีแล้ว
อยู่ข้างบน ทำไงเนี่ย ลงเหรอ นี่ไงเนี่ย มันบินตามคนมาเนี่ย
รู้ดีเลย ระวังหลังตัว ได้นะ แล้วมามาชุบก่อนดี เฮ้ย ไม่ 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 อุ้มผมไปไหน
เอ้า
ไม่
มันตายซะได้ จุดชุบอยู่ไหนเลยเนี่ย อยู่ใกล้ๆนี่ไง
ใช่ แต่ว่ามัน คุณต้องการมันให้ได้นะเว้ย
เหลือกี่วิอ่ะ
ฮะ
เหลือกี่วิอ่ะ เวลาที่ชุบได้อะ
ยังไม่ขึ้น
นี่ ไอ ไอยูนิคอร์นมึงจะชุบใครสัตว์
ยืนโยกเลย
เออ ไอ้เหี้ย มา เกิด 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 ก็มันก็ยังมีของให้คุณเก็บอยู่นะ เฮ้ยมันมันขี่มังกรปะ มันพ่นไฟมันพ่นไฟเข้าเรือเข้าเรือ มันตายได้ปะวะ
ได้
มังกรเนี่ย โอ้
ยันผ่าน
ยพ่นไฟมาอีกแล้วเฮีย
โอ้ ย
airdrop ไม่เอาแล้วผมพอแล้ว มันไปไหนแล้ววะ บินหนีแล้ว เหลือสิบแปดคนโอ้ยยา โดนสอยป่ะ
ยังไงวะ
โดนสอยป่ะ
เห็นละเห็นละ
จากไหนไม่รู้ เห็นยัง
เรา airdrop ใต้ อุ้ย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  โอ้อุ้ยเชี่ย <laughs> มันก็แม่นดีเหมือนกันนี่ <laughs> ยิงเข้าหมวกสามผม เป็น หมวกเด็กกระโปรงไปเลยนะ
มันยิงหัวเลยเหรอ
แน่นอน
ผมอยู่ข้างล่างนะตอนนี้
เป็นแบบ แจกนี่ดู
เข้าไปชาร์จมันเลยเปล่าเนี่ย กี่คน กี่คนเอ็ด
รวมเหลือตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอตัวเดียวผมเข้าไปชาร์จมันเลยนะถ้าตัวเดียว
เฮ้ยมันคนละทีมกันมีมีสองมีสองคิดว่า
ในบ้านเนี่ยเหรอ
อุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ นั่นอยู่นะเราอ่ะ ทำไมผมติ๊กไม่ได้ กูเพิ่งเปลี่ยนหมวกมานะโว้ย
ยิงมันยิงกันเองหรือเปล่าเนี่ย
มันยิงผมเนี่ยแล้วก็ยิงกันเองด้วยมันมีน่าจะมีหลายคู่
เฮ้ยตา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 ย
ทุกคนบิน
ไอ้เหี้ยดาว
ทุกคนบินมาหา
ดาวอ่ะ
เดี๋ยวเราว่า ตรงนี้ค่อนข้าง
ขี่หมูไปแล้วนะ
ค่อนข้าง นะ
มันขี่หมูไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา หลังผมมี พุ่มกันเหรอไอ้เหี้ย เฮ้ยคุณอดใจรอก่อน
ตาย
ไหน
ตายแล้ว มันอยู่ตรง ตรงเนี้ย
ตรงกล่องเห็นแล้ว
มันมีสองคนเลย
โอ้โอ้ โอ้โอ้
นั่นไอ้ที่มันยิงผมมันวิ่งไปแล้วนะ
มันยิง เออเห็นแล้วมันกำลังจะสอยกัน
คุณ ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบนะ
โอเคโอเค
เหลือสองนาที
แต่เอออยากได้ยา
เฮ้ย วงบีบแรงมากว่ะ คุณต้องรีบเข้าแล้ว
Nope.
เจ็ดเค
ไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์
ไม่ให้โอกาสเลย
ก็เรียกว่าตายอนาถกันไปนะครับ เรียกว่าอยู่ดีไม่ว่าดี วิ่งไปให้เขากระทืบถึงที่เลย ค่อนข้างที่จะเปรี้ยวกันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ